วันนี้ก็จะมาสรุปข้อมูลของ Home Sweet Home Online ที่จะมีการอัปเดตทั้งตัวละครผี เนื้อเรื่อง แล้วก็โหมดใหม่ๆ ที่จะให้เราเล่นฟรีกันในช่วงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กู Awesome ที วี เช่นเคย วันนี้ก็จะมาสรุปเนื้อหาของการอัปเดตครั้งใหญ่ล่าสุดของ Home Sweet Home Online นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมแบบโหมด Multiplayer สี่ วี สี่ นะครับ ครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนโหมดใหม่เพิ่มเติมด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนเนื้อเรื่องของเกมไปด้วยนะครับ นั่นก็คือเนื้อเรื่องของตัวเกมเนี่ยจะยังคงต่อจากเหตุการณ์ที่ตัวละครอย่างติมนะครับ ได้มีมีดอาคมนวโลหะ เป็นมีดที่อาจจะสามารถเรียกพวกผีแล้วก็วิญญาณออกมาได้นะครับ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มีดเล่มนี้เนี่ยมันหักเป็นสองท่อนนะครับ ทำให้ติมนั้นเนี่ยเหมือนติมกำลังจะทำอะไรบางอย่างที่ฝืนชะตากรรมของตัวเองนะครับ ซึ่งเนนชานเนี่ยก็ได้รู้ว่าจะมีการเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอยู่แล้ว ทำให้เนนเนี่ยได้เขียนจดหมายหาโยมติมครับ ซึ่งเนนเนี่ยก็อธิบายว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะฮะ แต่ว่าติมก็ยังคงเลือกเส้นทางเดิมอยู่ ทำให้ชะตากรรมของติมเนี่ยไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวนี้มันก็จะทำให้ติมเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับตัวเขานะครับ เนนจึงจะต้องการที่จะช่วยติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเนนบอกว่าให้ติมเนี่ยเดินทางไปที่ที่วัดสะทะเลนะ ตำบลโคกดือนะ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ และจะพบกับสิ่งที่เนนนั้นได้เตรียมไว้ให้ติม และทิ้งท้ายว่าให้ติมเนี่ยมีสติเข้าไว้ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเชื่อมโยงไปสู่ตัว trailer ล่าสุดของเกม Home Sweet Home Online นะครับ ที่จะมีการเผชิญหน้ากันระหว่างติมนะครับ ที่สามารถเรียกพวกพูดผีได้ และก็เรียกกับการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการประกาศโปสเตอร์ของเกม Home Sweet Home Online ออกมา ที่จะมีการปล่อยตัวอย่างของพวกผีต่างๆที่เป็นโปสเตอร์นะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูเนื้อเรื่องกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ โดยเกม Home Sweet Home Online เนี่ยจะเป็นเกมใหม่ที่เราเล่นแบบ Free to Play นะครับ โดยจะมีโหมดใหม่อย่าง Battle Mode ครับ หรือว่าโหมดแบบตัดนิวรณ์ครับ คือโหมดที่จะมีการลดข้อจำกัดด้านสมดุลของตัวเกมในเวอร์ชันเบต้าออกไป ซึ่งก็จะยังมีระบบของโหมดอีกโหมดหนึ่งคือโหมดกรงวิญญาณครับ คือโหมด Survive Mode ครับ ซึ่งเป็นโหมด สี่ วี หนึ่ง นะครับ ที่มีการพัฒนารูปแบบของตัว gameplay แบบในเวอร์ชันเบต้าที่จะสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการเปิดให้บริการในอนาคตแน่นอน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีโหมดแบบ Battle Mode แบบ สี่ วี สี่ ก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างผีกับคนครับ โดยมีการเปิดเผยตัว gameplay บนเว็บไซต์ Play Ultimate นะครับ โดยมีการอธิบายถึงกฎกติกาของเกม Home Sweet Home Online โหมดใหม่นะครับ ที่เป็นโหมด สี่ วี สี่ นะ คือทั้งสองฝ่ายจะเป็นผู้มาเยือนนะครับ ก็คือเป็นคนทั่วไปนี่แหละ มี สี่ ตัวละครนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็มี สี่ ตัวละครเหมือนกัน เราต้องมีเป้าหมายในการทำพิธีกรรมในการปลุกเสกวิญญาณผู้คุมนะครับ หลังจากที่เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้วิญญาณผู้คุมมาจำนวนหนึ่งดวงนะครับ จากนั้นเราสามารถใช้เจ้าวิญญาณผู้คุมในการอัญเชิญให้เรากลายเป็นผีได้นะครับ เพื่อที่จะออกล่าผู้มาเยือนของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งพลังของการเป็นผีเนี่ยก็จะมีความสามารถเหมือนกับที่เราเคยเล่นกันมาเลย แล้วก็จะไปไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวิญญาณผู้คุมเนี่ยจะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับ และเราก็สามารถที่จะเอาใช้จังหวะนี้ในการไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ หลังจากที่กำจัดได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้วิญญาณของผู้มาเยือนนะฮะ ซึ่งถ้าใครได้วิญญาณของผู้มาเยือนมากกว่านะครับ ฝ่ายนั้นจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ โดยกำหนดเวลาคือ ห้า นาทีครับ ถ้าสมมุติว่าผีปะทะกับผีนะครับ หมายความว่าผู้คุมเนี่ยจะได้รับวิญญาณผู้คุมนะครับ ซึ่งก็จะสามารถเรียกผู้คุมออกมาได้ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะเดียวกับการประกอบพิธีกรรมครับ โดยถ้าผู้คุมหรือว่าผีเนี่ยกลับมาเป็น คนทั่วไปหรือว่าผู้มาเยือนนะครับ ก็จะติดสถานะฆ่ากรรมครับ โดยถ้าหากว่าเราติดสถานะฆ่ากรรมเนี่ย ผู้คุมที่จัดการเราได้นะครับ เราจะเสียแต้มไปนะครับ ซึ่งคนที่ฆ่าเราได้แล้วเราติดค่ากรรมอยู่เนี่ย เขาก็จะได้แต้มค่ากรรมพิเศษเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ไอเทมผู้มาเยือนเนี่ย ก็จะมีการเปิดกล่องสุ่มสำเร็จมาให้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้แค่ฝ่ายตัวเองเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าหากว่าเรามีการต่อสู้กันนะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สูญเสียวิญญาณทั้ง สี่ ตัวละครไปนะครับ ก็ถือว่าจบเกมแล้วก็แพ้ไปนั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องหมดเวลาด้วยนะฮะ และนี่ก็คือเอ่อระบบ gameplay คร่าวๆนะครับ ที่น่าจะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะสนุกกับเกมแบบเวอร์ชัน beta นะครับ ทางทีมงานก็ประกาศมาว่าตัวเกมจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Home Sweet Home Survive นะครับ จะเป็นเกมแบบโหมด Free to Play เหมือนกัน แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นการอิงเอาระบบของเวอร์ชัน beta มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันแบบให้หายคิดถึงนะครับ ก็คือจะมีพวกโหมดระบบการเล่นที่สามารถเปิดห้องเล่นด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าตัวเกมหลักเนี่ยจะอยู่ใน Home Sweet Home Online ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง Home Sweet Home Survive เนี่ยเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่แยกออกมานะครับ ซึ่งทางทีมงานก็จะไปโฟกัสที่เกม Home Sweet Home Online นะครับ ที่จะมีระบบใหม่ๆ แล้วก็ระบบเก่าๆที่กลับมานะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการเก็บข้อมูลจาก Home Sweet Home Survive ที่เล่นกันไปตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ ซึ่งระบบที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะมีระบบอย่าง Spectre Mode ครับ หรือว่าระบบผีเฟดครับ ซึ่งจะกลับมาในรูปแบบของคำสาป ซึ่งก็คือผีเนี่ยสามารถหายตัววาร์ปไปโผล่หาผู้รอดชีวิตในตรงบริเวณไหนก็ได้นะครับ และผีสามารถมองเห็น พวกผู้รอดชีวิตนะครับที่ยังคงทำพิธีกรรมอะไรกันอยู่นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการเพิ่มอีกระบบหนึ่งของตัวละครฝ่ายผู้รอดชีวิตด้วยนะครับนั่นก็คือความเหนื่อยครับหรือว่า stamina เนี่ยที่จะกลับมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนว่าระบบต่อมาคือระบบของการเพิ่มสถานะในการเล่นตัวละครในแต่ละตัวครับตัวเกมเนี่ยจะมีเป้าหมายผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบนะครับได้มากขึ้นแล้วก็สามารถปรับแต่งความสามารถได้เพิ่มเติมด้วยนะครับโดยการเพิ่มระบบของการปลดล็อกความสามารถ ให้กับตัวละครอื่นได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเล่นตัวละครอย่างผีเบลนะครับเป็นตัวละครที่จะมีความสามารถในการใช้ Spectre Mode หรือว่าผีเฟดนะครับ ถ้าเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วเราเล่นจนปลดล็อกความสามารถของตัวละครเบลได้จนครบตามเป้าหมายของตัวเกมนะครับเราสามารถนำ skill ของตัวเบลเนี่ยไปใช้กับตัวละครอื่นได้ครับยกตัวอย่างเช่นผมจะนำ skill Fade ของตัวเบลเนี่ยไปใช้กับเดอะริกเกอร์หรือว่าใช้กับนีลากาฟที่จะมีความสามารถแบบหายตัวได้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นระบบใหม่ที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆที่ตัวละครผีนะครับสามารถนำเอาความสามารถตัวเองไปใช้กับตัวละครที่เป็นผีแบบเดียวกันได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แน่นอนว่ายังมีระบบที่จะกลับมาอีกก็คือระบบของร้านค้าครับที่การันตีว่าจะมีพวก skin พิเศษมีอุปกรณ์เสริมมากมายแล้วก็มีพวกคุณสมบัติของอุปกรณ์ที่จะเสริมเข้ามาแบบพิเศษด้วยนะครับที่จะมีการแบ่งเป็นระดับด้วยนะฮะนอกจากนี้ในระบบของการเปิดหม้อเนี่ยก็จะมีการกำหนดไว้นะครับก็คือสามารถเปิดทั้งในหนังสายฟรีทั้งก็สายที่จะ มีการเปิดหม้อเป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเพิ่มเจ้าหม้อแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเปิดหม้อเยอะเนี่ยก็จะได้ของพิเศษตามเป้าที่มีการเปิดหม้อด้วยนะครับโดยจะมีการแบ่งเป็นสามหม้อครับตอนนี้ที่เห็นนะก็จะมี สีเงินสีแดงแล้วก็สีทองนะครับซึ่งก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะฮะนอกจากการเพิ่มโหมดใหม่ไปแล้วเนี่ยตัวเกมยังมีการเพิ่มตัวละครมากมายครับโดยในวันที่หนึ่งมิถุนายนก็คือวันที่ตัวเกมจะเปิดให้เล่นแบบ Free to Play จะมีการเปิดตัวละครสองตัวครับนั่นก็คือธิดากับผีราตรีเป็นตัวละครที่เปิดตัวเกม Home Sweet Home Online มาเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปซื้อตัวละครนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีเพิ่มความสามารถของผีราตรีด้วยครับที่ทางทีมงานก็บอกใบ้ๆมาว่าจะมีความสามารถคล้ายๆกับตัวเกมในเนื้อเรื่องหลักของเกม Home Sweet Home Episode ที่สองนะครับที่ตัวราตรีนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้ความสามารถอย่างการวางหุ่นไม้ได้แล้วก็สามารถวาร์ปตัวละครได้แต่จะวาร์ปแบบไหนแล้ว skill อะไรเพิ่มเติมทางทีมงานขอเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนตัวละครธิดาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวละครที่เป็นเหมือนกับคนดีที่จะเป็นคนนำทางให้กับ ตัวละครติมนะครับในการตามหาว่าราตรีอยู่ไหนนะครับซึ่งแน่นอนว่า skill ของเธอเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับในตัวเกม Home Sweet Home episode ที่สองด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มตัวละครที่คาดเดาว่าน่าจะเป็นตัวละครนี้นะครับก็คือมีเสือสมิงนะครับแล้วก็มีผีจีนอย่างเจียงซือนะฮะตัวผีญี่ปุ่นนี่เขาประกาศชื่อมาแล้วชื่อว่าคามิโกะนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวละครผมสีขาวที่เป็นตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็มีเหมือนกับหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็มียมทูตอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีชายที่เหมือนจะตัวสูงๆนะครับอีกคนนึงเหมือนจะใส่ชุดสายลับนะแต่ว่าเหมือนจะมีกรงเล็บยาวๆนะครับอืมก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางทีมงานจะมีอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วก็ยังมีตัวละครที่เป็นแบบไม่รู้ว่าจะเป็น skin หรือเปล่านะที่เป็นตัวเขียวๆนะครับแล้วก็จะมีแบบไอตัวผีที่เป็นตุ๊กตาสามตัวด้วยอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับเพราะว่ามันใหม่มากๆจนคือเรายังไม่รู้เลยว่าตัวละครชื่ออะไรกันบ้างนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่ม map แผนที่เพิ่มอีกสองแผนที่นะครับก็คือบ้านของครูสมัยครับก็คือฉากนางรำนะครับในเกม Home Sweet Home episode ที่สองนะครับแล้วก็ป่า ที่อยู่ตรงบริเวณภาคใต้นะครับซึ่งยังไม่มีอัปเดตเนื้อหาอะไรที่มากจนเกินไปนะครับในส่วนของตัวด่านก็น่าจะมีประมาณสองด่านที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวคอนเทนต์อื่นๆก็จะมีการอัปเดตทยอยมาเรื่อยๆในปีนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีการให้เหตุผลว่าทำไมต้องมีการแยกเกมกันนะครับคือเกม Home Sweet Home Online ที่เราจะเล่นกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยจะเป็นเกมที่ทางทีมงานมีการแยกออกจากตัว Survive ก็คือตัวที่เราเล่นกันก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการแยกกันเลย Survive เปิดไว้เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะ มาเล่นเปิดห้องกับเพื่อนๆเล่นกันได้นะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะหายคิดถึงเกมนี้ได้แต่ว่าตัวละครเนี่ยจะมีให้เราเล่นถึงตัวละครอย่างอัปเดตล่าสุดอย่างนิลกาเท่านั้นซึ่งหมายความว่าตัวละครอย่างดอนเดอะริกเกอร์มานพเพชฌฆาตหรือว่าผีปอบเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งทางทีมงานก็จะไปดูแลตัวเกม Home Sweet Home Online ที่เป็นโหมดใหม่แล้วก็เพิ่มตัวละครใหม่ๆมาในอัปเดตของตัวเวอร์ชันออนไลน์นะครับ ส่วนสุดท้ายครับคำถามที่ทางทีมงานก็ให้คำตอบมาก็คือตัวเวอร์ชันมือถือไปถึงไหนแล้วนะครับตัวเกม Home Sweet Home ในเวอร์ชันมือถือนะครับยังคงมีการพัฒนาอยู่แต่ว่าอาจจะมีการปรับแต่งที่อาจจะทำให้ตัวเกมอาจจะเล่นยากนิดหน่อยนะครับต้องให้ทางทีมงานได้ไปปรับปรุงดัดแปลงเพิ่มเติมแต่ว่าถ้าทีมงานอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองสัมผัสตัวเวอร์ชัน พี ซี ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รับประสบการณ์ที่สนุกในรูปแบบที่ทางทีมงานตั้งใจจะทำนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เล่นตัวเกม Home Sweet Home Online นะครับสำหรับสายฟรีนะครับเริ่มต้นเกมมาเนี่ยจะมีตัวละครให้เล่นด้วยกันอยู่หกตัวนะครับแล้วก็ยังสามารถซื้อตัวละครเพิ่มเติมที่เป็นตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับแล้วสายฟรีสามารถเปิดหม้อสุ่มกาชาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้บริการบน Steam นะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับแล้วก็ จะเปิดตัวมาพร้อมกับตัวละครใหม่อย่างธิดากับราตรีครับ ส่วนตัวละครอื่นๆที่เราเคยเล่นกันในเวอร์ชัน beta ก็จะกลับมาในเวอร์ชันออนไลน์เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ตัวละครทุกตัวตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนถึงตัวล่าสุดเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของตัวทีมงาน Home Sweet Home Survive หรือว่า Home Sweet Home Online นะครับได้มีการประกาศเนื้อหาทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะ สิ่งต่างๆที่ผมไม่ได้เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ก็จะมีแค่ในส่วนของตัวพวกไอเทมต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูในแฟนเพจของทาง Home Sweet Home Game ได้นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีอุปกรณ์หลายอย่างด้วยกันนะครับ ที่ผมไม่ได้ออกมาพูดนะครับ แต่ว่านี่ก็จะเป็นการอธิบายฟังว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะครับผมประมาณนี้ครับ ยังไงเพื่อนๆสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมไปที่แฟนเพจของทางทีมงานนะครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามแล้วกันนะครับ แล้ววันที่หนึ่งมิถุนายน ถ้าตัวเกมเปิดให้บริการเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนนะครับ ยังไงก็พบกันในวิดีโอตอนหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ